สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย กับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังเกม VNL ที่ทีมชาติไทยของเราแพ้ทีมชาติบราซิลไปแบบสนุกตื่นเต้น 1-3 เซต ซึ่งจากผลงานของนักตบสาวไทยในแมตช์นี้ก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนลูกยางจากชาติต่างๆกันอย่างมากมาย โดยพวกเขาจะมีมุมมองหลังเกมแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนลูกยางชาวบราซิลที่เป็นชาติคู่แข่งในเกมนี้กันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกถึงแมตช์นี้ว่า มันเป็นเกมที่ใจหายใจคว่ำเป็นแมตช์ที่เยี่ยมของทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิล ไทยแลนด์นั้นถือเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเลย แต่บราซิลสามารถทำได้ดีกว่าในช่วงเวลาที่มันสำคัญ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันเกือบที่จะหัวใจวายเลยในการดูเกมนี้ มันดูเหมือนบราซิลเจอกับทีมชาติจีนเลย ไทยไม่เคยมีวิถีทางในการเล่นเหมือนที่พวกเธอได้ทำออกมาเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า ฉันตื่นเต้นมากเลยในเซตสุดท้าย ไทยแลนด์นั้นสร้างความประหลาดใจให้กับฉัน ฉันคิดว่าเราน่าที่จะชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ฉันเกือบที่จะหัวใจวาย สักวันหนึ่งกีฬานี้คงจะฆ่าฉัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมในเชิงเปรียบเปรยด้วยว่า ไทยเนี่ยมาแบบเซอร์ไพรส์เลย ตัวกลางของพวกเขาได้เต้นแซมบ้าต่อหน้าบราซิลในเซตที่ 3 มันเป็นเกมที่สวยงาม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องความเซอร์ไพรส์ของไทยว่า ไทยแลนด์เนี่ยได้น่าประหลาดใจมาตั้งแต่เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์แล้ว พวกเขาเอาชนะจีนและก็ได้เซตจากอเมริกาด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ฉันจดจำไทยไม่ได้เลยในเวทีระดับโลก แต่พวกเธอมีเกมการเล่นที่ดีมาก ความน่าประทับใจก็คือพวกเธอทำให้คู่แข่งต้องเหนื่อยแล้วก็เล่นโต้กลับกันได้ดีอย่างมาก การเอาชนะทีมชาติจีนได้มันไม่ใช่เพราะโชค ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงสาวไทยเราว่า อะไรที่ไทยทีมนี้เล่นมันดูเกินจริง ทั้งเทคนิคและก็เรื่องความหลากหลายในการเล่น ฉันกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าเรามีความผิดพลาดมากขึ้นอีกนิด เราก็อาจจะถูกพาไปถึงเซตที่ 5 ได้เลย แต่สาวๆของเราก็รู้วิธีที่จะเล่นภายใต้ความกดดัน ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า มันเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของไทย โดยเฉพาะมือเซตอย่างพรพันธ์ที่ปั่นป่วนเกมด้วยบอล2ได้ตลอดเวลาและเปิดการใช้งานของผู้เล่นหลักอย่างพิมพิชยาได้ และพิมพิชยาก็เป็น top score ในแมตช์นี้ด้วย 23 คะแนน ส่วนชาวบราซิลคนต่อมาก็กล่าวถึงแมตช์นี้ว่า มันเป็นเกมที่ยากเพราะว่าทีมไทยป้องกันกันได้ดีมาก ดียิ่งกว่าทีมชาติจีนซะด้วยซ้ำแต่บราซิลเองก็สามารถป้องกันได้ดีด้วยเช่นกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ว่า ยินดีด้วยทีมชาติบราซิล ส่วนไทยแลนด์น่ะเหรอไม่มีคอมเมนต์เลย พวกเธอเล่นกันได้ดีมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวต่อไปด้วยว่า ขอยินดีกับบราซิล แล้วก็ยินดีกับสาวไทยที่เล่นได้ดีเลย แต่ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าทีมเอเชียนั้นทำงานหนักกันอยู่เสมอ แต่อะไรที่มันสำคัญก็คือเราเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ทีมบราซิลเนี่ยน่าจะต้องยินดีกับผลงานในการเผชิญหน้ากับหนึ่งทีมที่ดีมากในการเล่นเกมป้องกันและก็โต้กลับ ไทยนั้นมีวิวัฒนาการอย่างชัดเจน แต่ถึงแม้บราซิลจะสั่นคลอนไปบ้าง แต่เราก็รู้วิธีที่จะเยือกเย็นในช่วงเวลาที่มันชี้ขาด ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกึ่งตั้งคำถามว่า ยินดีด้วยกับทีมชาติบราซิล แต่ใครจะสามารถอธิบายหน่อยได้ไหมว่าทำไมคนที่สูง1เมตร96 ถึงได้มีความยากลำบากนักในการตีผ่านบล็อกที่มันต่ำส่วนในลำดับต่อมาเนี่ยจะขอไปกันที่คอมเมนต์ของแฟนลูกยางนานาชาติที่ผมได้รวบรวมมาจากในเว็บบอร์ดกันบ้างครับ ที่คนแรกนะได้มาคอมเมนต์ชื่นชมว่า ไทยเนี่ยมีการเล่นด้วยความหลากหลายที่งดงาม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า ไทยเนี่ยมีรูปแบบการเล่น combination play ที่มันเยอะมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร พวกเธอสามารถเล่นด้วยความแตกต่างถึง 3 ครั้งภายในแรลลี่เดียว การสื่อสารกันเหล่านั้นมัน crazy ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงรูปแบบการเล่นของไทยเราว่า Combination Play เหล่านี้มันคือกุญแจสำคัญในการเล่นของทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้แบบติดตลกแล้วว่า ฉันคงจะเกลียดนะ ถ้าต้องลงเล่นเป็น MB เจอกับทีมชาติไทย ฉันน่าจะต้องหลงทางเป็นอย่างมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ฉันยินดีที่เจเนอเรชันใหม่ของไทยนั้นยังคงเล่นกันด้วยสไตล์แบบนี้ของพวกเธอ ด้วยการมีการเล่น Combination Play ที่มันมากมาย มันสนุกมากในการดูพวกเธอเล่นหลังจากที่จีนและก็เกาหลีใต้ไม่เล่นด้วยอะไรแบบนี้แล้ว มันโชคดีอย่างมากสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลที่ยังคงมีทีมจากเอเชียที่ยังคงมีการเล่นแบบนี้ในปี 2022 และก็สามารถทำมันออกมาได้ดีมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยการชื่นชมทัศนคติในการเล่นของนักตบสาวไทยของเราว่า สาวไทยนั้นมีพลังบวกเป็นอย่างมาก ที่มันทำให้คุณต้องยิ้มเมื่อคุณได้ดูพวกเธอเล่น ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แบบติดตลกถึงการเสิร์ฟเสียหลายต่อหลายครั้งของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ครับว่า ถ้าคุณต้องการที่จะดื่มกินให้สนุกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ก็ควรจะเล่นเกมดื่ม1ช็อตในทุกๆ ครั้งที่ทีมชาติไทยเสิร์ฟพลาด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงเรื่องการเสิร์ฟผิดพลาดของไทยเราว่า ปัญหามันก็คือว่าพวกเธอจำเป็นที่ต้องเสิร์ฟให้มันดุดันเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการทำแต้ม ดังนั้นจึงพยายามเสิร์ฟบอลให้มันลึก แต่ว่าพวกเธอเสิร์ฟโคตรจะลึกเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังถึงผลลัพธ์ของทีมชาติไทยในแมตช์หน้าครับว่า ฉันหวังว่าไทยจะสามารถเอาชนะทีมชาติอิตาลีได้ในวันพรุ่งนี้ อิตาลีเนี่ยดูไม่ได้เฉียบคมมากนักในเลกนี้ ฉันจึงคิดว่าไทยแลนด์น่าที่จะมีศักยภาพมากพอที่จะขโมยชัยชนะออกมาได้ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะมาขอปิดท้ายกันด้วยมุมมองของแฟนลูกยางชาวอาเซียนอย่างชาวเวียดนามกันครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเกมแมตช์นี้ว่า มันดูเหมือนว่าการเล่นกับทีมที่ค่อนข้างสูง มักจะทำให้ไทยนั้นต้องเหนื่อยในช่วงท้าย พูดตรงๆนะว่าแมตช์นี้มันน่าเสียดายมากสำหรับทีมชาติไทย ถ้ามีทัดดาวผู้เล่นเบอร์ 3 นั้นจะไม่เบื่อเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันรักในเกมการเล่นของทีมไทยที่มันมีความเฉพาะตัว ถ้าบอลแรกของไทยนั้นสวยงาม แค่เราเองก็ยังคงลำบาก ไม่ต้องพูดถึงผู้เล่นชาวเวียดนามเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมการเล่นของไทยเราว่า ด้วยการเล่นด้วยการประสานงานของทีมไทย ผู้ชมเองยังคงสามารถโดนหลอก มันไม่ต้องพูดถึงผู้เล่นในสนามเลย แต่ว่าบอลแรกของไทยทำให้ฉันเวียนหัว แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องการรับบอลแรกนี่ว่า บอลแรกในแมตช์นี้ของทีมไทยเนี่ยมันดีกว่าบราซิลนะ เพียงแต่ว่าบราซิลรับบอลแย่แล้วกาบี้สามารถจัดการได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการชื่นชมการเล่นของมือเซตของไทยเราว่า พรพรรณของไทยเนี่ยเก่งมาก บราซิลเนี่ยโดนหลอกค่อนข้างมากเลย ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า ถ้าบราซิลนั้นยังคงโดนหลอกโดยไทย มันก็คงไม่ต้องพูดถึงอาเซียนกันเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมถึงการเล่นของกัปตันทีมชาติไทยว่า พรพรรณเนี่ยผ่านบอลในช่วงนี้เหมือนผี มันค่อนข้างสนุกเลย ต่างจากทีมอย่างเกาหลีที่บอลแรกยังไม่ทันได้รับ ก็รู้แล้วว่ามือเซตจะผ่านบอลไปให้ใคร ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงผลงานของผู้เล่นทั้งสองทีมในแมตช์นี้ว่า ประเมินผลเกมนี้ได้ว่า OH แล้วก็ OP ของทั้งสองฝั่งนั้นพอๆกัน แต่บอล2ของไทยนั้นหลากหลายกว่า ในขณะที่บอลเร็วของบราซิลนั้นดีกว่า ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมผู้เล่นไทยเราว่า พิมพิชยาเนี่ยเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก แต่ก็ขอชื่นชม MB หมายเลข 15 ของไทยที่ก็โอเคเลย แต่ไทยสปอยแมตช์นี้ไปนิดหนึ่ง พลาดไปหน่อยในช่วงสุดท้าย ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึง MB เบอร์ 15 ของไทยเราคนนี้ด้วยความประหลาดใจว่า แก้วกัลยาเนี่ยคือส่วนที่น่าเซอร์ไพรส์ที่สุดของไทยในแมตช์นี้ด้วยการเล่นที่มันน่าประทับใจ เธอได้ทำหลายคะแนนที่สำคัญให้กับทีมไทย ส่วนพิมพิชยาก็ยังคงแบกทีมได้เหมือนทุกวัน ในขณะที่อัจฉราพรและชัชชุอรก็รู้วิธีที่จะร้อนแรงในเวลาที่มันเหมาะสม แต่โชคไม่ดีอย่างยิ่งที่ไม่สามารถชนะในเซต 2 ได้ ไม่อย่างนั้นไทยน่าจะได้เพิ่ม 1 คะแนนเพื่อความปลอดภัยในการการันตีอันดับที่ 8 ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อถึงความพ่ายแพ้ของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ไทยเนี่ยแพ้ในช่วงท้ายอยู่เสมอ มันน่าเสียดายมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันคิดว่าไทยแพ้ในเซตที่ 2 และเซตที่ 4 แบบไร้สาระมาก ในวันนี้ MB อย่างแก้วกัลยาสามารถเล่นได้ดีเลย ทั้งทีมก็เล่นกันได้โอเค ยกเว้นแค่ในเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของโค้ช ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความเสียดายต่อผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า มันจะดีกว่านะที่ไทยนั้นจะชนะในแมตช์นี้ได้ เพราะว่าโอกาสเข้ารอบมันยังคงยากมาก เนเธอร์แลนด์และเยอรมันคงไม่สามารถหยุดแคนาดาได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ถ้าทีมไทยนั้นสามารถเล่นได้ดีกันแบบนี้ในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติโดมินิกัน พวกเธอก็น่าที่จะสามารถเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแล้วในตอนนี้ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองว่า ไทยเนี่ยน่าที่จะเข้ารอบได้นะ ทีมยุโรปนั้นไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของแคนาดา แคนาดาจึงมีโอกาสแพ้ใน 2 แมตช์สุดท้าย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องการผ่านเข้ารอบว่า ไทยเนี่ยเล่นกันได้ดีกว่าแคนาดานะ พวกเธอเหมาะสมที่จะอยู่ในท็อป 8 ทีม ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ด้วยอะไรที่ทีมไทยได้ทำมา ไทยนั้นสมควรที่จะได้อยู่ใน 8 ทีมสุดท้ายมากกว่าทีมชาติแคนาดามาก ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งหลังเกมแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึก VNL กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมแมตช์ต่อไปทีมชาติไทยของเราจะส่งท้ายรอบแรกนี้ด้วยการพบกับทีมชาติอิตาลีในช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม ยังไงก็มาร่วมส่งใจเชียร์ทัพสาวไทยของเราไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในตอนนี้เหลือคู่แข่งที่จะแย่งเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเพียงแค่แคนาดาแล้ว ถ้าเราสามารถพลิกล็อกเอาชนะอิตาลีได้ โอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของเราก็จะสูงขึ้นเป็นอย่างมาก แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ